ทำไมลดความอ้วนไม่สำเร็จสักทีอ่าสวัสดีค่ะโคโรจาก Happy Slen ค่ะแอบอ้อเป็นคนหนึ่งที่ลดน้ำหนักมาโดยตลอด ยี่สิบสามสิบ ปี <laughs> ไม่เคยสำเร็จเลย ไม่เคยลดน้ำหนักเองสำเร็จเลยบอกเลยนะคะ พอลดน้ำหนักเองไม่สำเร็จอ้อก็ต้องไปพึ่งยาถูกป่ะอ้อไปพึ่งยาลดน้ำหนักอย่างแรงแบบกดประสาทอะแบบกินแล้วใจสั่นปากปากแห้งวิววิวสมองเอออ้องฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วอ้อกินอย่างนั้นมาเป็นสิบยี่สิบปีอะคิดดูเป็นไงอึดไหมและหลังจากกินแบบนั้นมันก็โยโย่ดีดขึ้นมาแบบเก้าโลภายในสองอาทิตย์เราก็พยายามหาผลิตภัณฑ์อื่นมากินไปเข้าสถาบันต่างๆไปเออไปเข้าแบบอย่างเงี้ยไอโปรตีนอะเออโปรตีนที่มันเขย่าเขย่าอะนะคอร์สละห้าหกหมื่นก็เข้านะจ๊ะปรากฏว่าอ้วนขึ้นเพราะว่าไอเราอ่ะไม่คุมการกินเองใช่ไหมแล้วพอหลังจบคอร์สเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปต่อยังไงมันก็เลยน้ำหนักเด้งขึ้นมากกว่าเดิมอีกก็เลยไปหาวิธีไปออกกำลังก็ออกผิดวิธีอีกไปออกทีห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอยู่ในยิมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดเซลลูไลท์แล้วก็เนื้อเหลวเปลวก็เลยไปจ้างเทรนเนอร์เทรนเนอร์ก็ให้ออกกำลังอย่างหนักมากแต่ไม่ได้สอนการกินสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวบึก <laughs> เออตัวบึกเลยก็เลยไปฝังเข็มฝังเข็มช็อตไฟฟ้าไว้แล้วก็ไปฝังตรงหูอ่ะให้มันหิวน้อยลงแล้วก็ไปฉีดยาแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดไฟฟ้าแล้วก็ใช้เสื้อในอ่ะเรียกเสื้อในลดน้ำหนักตัวละทั้งชุดประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วไปเข้าสถาบันความงามแลบเย็นแลบร้อนเป็นแสนเลยนะโอ้ยคือผ่านมาทุกวิธีอะไรก็ตามที่เขาบอกว่ามันทำแล้วผอมอ้อทำมาหมดทุกวิธีแล้วแต่ไม่เคยผอมอย่างถาวรเลยเพราะว่าเราลดเองไม่ได้เข้าใจป่ะพออะไรก็ตามพอเราเลิกพึ่งอันนั้นเราก็จะกลับมากินเหมือนเดิมเพราะเราไม่รู้หลักการกินที่ถูกวิธีไงแล้วเราก็คิดว่ากินเยอะมันทำให้อ้วน กินน้อยๆมันถึงจะผอมต้องออกกำลังเยอะๆมันถึงจะผอมซึ่งมันผิดวิธีมันก็เลยลดไม่ได้สักที <laughs> เพราะพอเรากินน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหิว ตอนนั้นอ้อก็จะเลือกแต่ของกินแต่ของแคลต่ำๆกินนม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยกินโยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยกินอาหารที่มันเขียนว่า low fat ขนมที่มันเขียนว่า low fat เขียน low sugar กินเนยแบบเออเขาเรียกไรไขมันกินนู่นนี่นั่นที่มันเขียน low fat ทั้งหมดเลยแต่ทำไมมันอ้วนวะ <laughs> ตอนนั้นก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันหิวแล้วมันหิวตลอดเวลาแล้วกลายเป็นคนกินจุบจิบเว้ยเพราะเรากินแต่ละมื้อเรากินน้อยมากอย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยอ้อกินกาแฟใส่อีคัวสองซองเออเป็นน้ำตาลเทียมที่ไม่มีแคลอรี่เพราะเราคิดว่ามันไม่มีแคลอรี่ใช่ป่ะแล้วเราก็ใส่นม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เว้ยไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่าเอ้ยแก้วนี้มันก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันไม่ทำให้เราอ้วนหรอกแล้วก็กินกาแฟไปกินชาชาก็ใส่อีคัวแล้วก็ใส่นม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กินอย่างเงี้ยทั้งวันเลยแล้วกินขนมที่มันเขียนว่าเป็นขนมธัญพืชแบบมีประโยชน์อะไรเงี้ย ฟังไว้นะคำว่าของมีประโยชน์กับของที่ทำให้อ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยคุณต้องแยกออกจากกันของมีประโยชน์ไม่ใช่ว่าไม่อ้วนนะอย่างเช่นฟักทองมันหวานมันอะไรอย่างเงี้ยบางคนคิดว่าเฮ้ยมันเป็นของมีประโยชน์ไว้จะกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะมันอ้วนนะมันคือแป้งหรือไอ้พวกผักที่มันเป็นหัวหัวหรือขนมแท่งธัญพืชทั้งหลายหรือเครื่องดื่มพวกน้ำผักน้ำผลไม้ที่เขียนว่ามีวิตามินมีประโยชน์พวกนี้กินแล้วอ้วนนะถ้าคุณไม่รู้สัดส่วนที่คุณกินไม่ใช่ว่าผลไม้น้ำผลไม้กินแม่งทั้งวันเลยน้ำส้มปั่นโอ้ยมีประโยชน์แล้วกินทั้งวัน แยกให้ออกนะคะของมีประโยชน์ก็อ้วนนะถ้าคุณกินผิดวิธีนะ ดังนั้นคุณต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรกินถ้าคุณอยากกินวิตามินโอเคคุณกินผลไม้ได้แต่ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักคุณต้องควบคุมการกินผลไม้ ไม่ใช่ว่ากินแบบโอ้โหกินเป็นเข่งเพราะอยากได้วิตามินเออคุณได้วิตามินแต่คุณก็จะได้น้ำหนักขึ้นมาด้วยดังนั้นสิ่งที่คุณควรกินถ้าคุณอยากลดน้ำหนักให้ถูกวิธีคุณควรกินโปรตีนให้ถึง หนึ่งจุดห้า คูณน้ำหนักตัวคือกรัมโปรตีนที่คุณต้องกินต่อวันส่วนผลไม้คาร์โบไฮเดรตนั้นคุณต้องกินให้มันลดลงโอเคเปล่าความหวานของหวานต่อให้เป็นความหวานจากน้ำผึ้งความหวานจากผลไม้น้ำผลไม้ไม่ใส่น้ำตาลเลยน้ำมะพร้าวที่ไม่ใส่น้ำตาลน้ำส้มที่ไม่ใส่น้ำตาลอะไรที่ไม่ใส่น้ำตาลแต่มันมีความหวานกับตัวมันก็คืออ้วน เพราะมันกระตุ้นอินซูลินโอเคไหม get นะคะต้องเข้าใจข้อนี้นะดังนั้นถ้าคุณจะลดน้ำหนักให้ถูกวิธีสิ่งแรกเพิ่มโปรตีนสิ่งที่สองลดคาร์โบไฮเดรตสิ่งที่สามตัดหวานอันที่สี่ก็คือเว้นช่วงการกินก็คือกินให้มันเป็นมื้อไม่ใช่กินแม่งมันทั้งวัน <laughs> ทำให้ได้สี่แบบนี้รับรองหุ่นคุณดีแน่นอน อยากรู้เทคนิคแบบละเอียดละเอียดไปดูได้ในเพจ Happy Slen นะคะมีบอกหรือว่าอยากปรึกษาอยากลงคอร์สออนไลน์นะคะตอนนี้มี Early Bird นะอ้อกำลังจะเปิดคอร์สออนไลน์ในวันที่ประมาณวันที่สิบเดือนหน้านะคะราคาเต็มคือ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่ถ้าลงวันนี้มีราคา Early Bird นะคะแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะถ้าลงวันนี้นะคะคอร์สออนไลน์สอนทุกอย่างเกี่ยวกับวิธีการกินให้ผอมนะคะกินเยอะยังไงให้มันผอมโดยไม่ต้องออกกำลังกายนะคะใครสนใจนะคะทักอ้อมมาได้ที่ ไอ ดี line สุธิดา สี่เจ็ดสี่ นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ